อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับคุณผู้ชม จากเมื่อคืนที่เรามาถึงที่ เมื่อคืนที่เรามานอนพักอยู่ที่นี่นะครับผมเช้านี้ผมก็จะออกจากที่นี่ไปแล้วนะครับผม จะออกเช้าหน่อยนะครับผมวันนี้ ครับคุณผู้ชมเมื่อคืนเราเราได้มาพักอยู่ที่นี่นะครับผม นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่อำเภอกันทรารมนะครับผม นี่นะครับ ขี่จากถนนใหญ่มาประมาณเก้าร้อยเมตรครับ ประมาณนี้เมื่อคืนมืดนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับภาคอีสานก็จะเขียวขจีอย่างนี้นะครับช่วงที่ผมมานี่นะครับ ผมออกเดินทางจากอำเภอกันทรารมไป ที่ อุบลราชธานีอีกสามสิบห้านาทีจากตรงนี้ จากตรงนี้ไปอีกสามสิบหกกิโลครับ ครับคุณผู้ชม ผมเริ่มออกเดินทางประมาณหกโมงเช้าครับวันนี้ อากาศวันนี้ วันที่ผมเดินทางจากกันทรารมไป อุบลราชธานีเนี่ยนะครับ อีกสามสิบหกกิโลเนี่ยนะครับ ก็ ความเย็นก็อยู่ที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดของ โทรศัพท์ของผมนะครับผม ครับคุณผู้ชมขณะนี้หกโมงฝ่านิดๆก็พระอาทิตย์ตรงนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า บริเวณนี้จะเห็นพระอาทิตย์ก่อนเขาหรือเปล่าครับที่จังหวัดอุบลนะครับที่ผมกำลังจะไปเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็นก่อนจังหวัดอื่นๆหรือเปล่าแต่ถ้าถ้าถ้าโขงเจียมมาใช่แน่ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นที่แรกๆแล้วครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว บรรยากาศ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ศรีสะเกษจะไปอุบลนะครับ เหลืออีกสักประมาณสักยี่สิบกิโลนะครับผมนี่นะครับ บรรยากาศก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ ค่อนอากาศนี่ค่อนข้างหนาวครับผม ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียว เนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราปักหมุดมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม หมุดก็จะมาสุดอยู่ที่ทุ่งศรีเมือง หมุดบอกว่า สุดอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับผม จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ครับคุณผู้ชม นี่คือบริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับที่ว่าเขามาจุดเช็คอินกันที่นี่นะครับผม นี่นะครับครั้งแรกของผมเลยนะครับที่มาภาคอีสานและเป็นจังหวัดที่ผมไม่เคยมาเลยนะครับผม นี่นะครับจะอยู่บริเวณน่าจะเป็นศาลากลางนะครับผม คือถ้าปักหมุดมาก็คือจะมาสุดตรงนี้แล้วก็จะ มาเช็คอินตรงทุ่งศรีเมืองเลยนะครับผมนี่นะครับนี่ก็เป็น คล้ายๆรูปปั้นเทียนพรรษาแกะสลักนะครับผม ก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตรงนี้เขาเรียกสวนสาธารณเฉลิมพระเกียรติ นี่นะครับ ทุ่งศรีเมืองครับ อุบลราชธานีครับผม ครับผม นี่ก็คือบริเวณศาลหลักเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่นะครับจะอยู่ ข้างๆกับบริเวณ ทุ่งศรีเมืองที่ผมไปถ่ายคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมนี่นะครับจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม เนี่ยครับแต่ลานวัฒนธรรมผมยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ผมว่าจะไปตามหาอยู่นะครับผมนี่นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ผม จักรพาเที่ยวก็ได้เดินทางมาจากเอ่ออุบลราชธานีมาที่จังหวัดเอ่อ อำนาจเจริญนะครับนี่ก็คือทางเข้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นี่คือนี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับผม นี่นะครับ นี่คือทางเข้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองผมไม่รู้ว่า เขาให้มายังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็จะมาจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมโอ้เป็น ศาลหลักเมืองที่ใหญ่มากๆเลยครับ เนี่ยนะครับผม นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับผม นี่ก็คือศาลากลาง บริเวณศาลากลางของจังหวัด อำนาจเจริญนะครับ จะอยู่ที่สวน เนื้อที่ประมาณ ไม่ยี่สิบไร่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับกลางใจเมืองอำนาจเจริญเลยนะครับผมนี่นะครับ ผม ผมว่าผม ผมยังสรุปไม่ได้นะครับว่าศาลหลักเมืองที่ไหนใหญ่ที่สุดนะครับแต่ว่าผม ที่ผมเจอมาที่นี่คืออลังการที่สุดครับผม อยู่ในเนื้อที่แบบ ประมาณยี่สิบไร่สามสิบไร่อะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับเหมือน ใหญ่มากครับเหมือนปราสาท เนี่ยครับผม เนี่ยครับ นี่จังหวัดอำนาจเจริญครับผม เนี่ยนะครับ เนี่ยครับผมนี่ก็คือบริเวณเอ่อ บริเวณ สถานที่ประดิษฐานศาลหลักเมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม นี่นะครับผม ถ้ามาด้วยตาเปล่านี่จะสวยงามมากจริงๆนะครับผม ครับผมนี่ก็คือบริเวณพระมิ่งมงคลเมืองของ พระคู่มั่นคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เขาบอกว่าถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องมานมัสการนะครับผมผมก็เลยมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะไปที่ นี่นะครับอยู่บริเวณอุทยานนะครับคล้ายๆกับที่ ที่หลักเมืองนะครับ แล้วผมก็จะไปที่ยโสธรต่อนะครับ สาธุด้วยกับผมนะครับ ผมก็เดินทางมาจาก อำนาจเจริญจะไปที่จังหวัด ยโสธร ตอนนี้ผมก็มาถึงประมาณครึ่งทางแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ทางกำลังทำใหม่ด้วยนะครับผมจากอำนาจเจริญมา ครับเพื่อนๆนี่ผมก็มาอยู่ที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ ผมได้เข้ามาอยู่ที่เมืองยโสธรของพี่หม่ำ จกมกแล้วนะครับผมนี่ครับศาลหลักเมืองเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆศาลจีนนะครับมีมังกรนะครับผม นี่ครับเป็นคล้ายๆศาลานะครับผมนี่นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ผมจะเดินไปดูว่าจะมีดอกไม้ธูปเทียนไหมครับ นี่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับผม นี่นะครับอยู่ที่นี่นะครับผม แต่เขาธูปมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาจุดกัน ครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ เอ่อจังหวัดยโสธรนะครับผม มาอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผมนี่เขาเรียก อันนี้เขาเรียก ลานพญาเถนนะครับ นี่นะครับผม วิมานพญาเถนนะครับผมเนี่ยครับ จะเป็นพญานาคองค์ใหญ่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นพญานาคองค์ใหญ่นะครับผมเนี่ยนะครับ เขาเรียกวิมานพญาเถนนะครับแล้วตรงนู้นจะเป็น คังคากตัวใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่พญาคังคากนี่นะครับ พญาคังคากจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีนางรำเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนั้นนะครับ เป็นนางรำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม พญาคังคาก นี่นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพญาคังคากตัวใหญ่ นี่นะครับ อยู่ณบริเวณ ลานพญาเถนที่จังหวัดยโสธรนะครับ นี่นะครับ เขาจะมาเที่ยวกันนะครับผม แล้วแม่น้ำอะไรไม่รู้ใหญ่โตมโหฬารเลยครับผม นี่นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ อะไรสักอย่างนะครับผม ครับผม ขณะนี้ผมจักรพาเที่ยวก็อยู่ที่ ลานพญาเทนนะครับ นี่นะครับ ข้างนู้นมีตุ๊ก ข้างคากยักษ์นะครับผม นี่นะครับผม แล้วเราก็จะไปที่เอ่อ จังหวัด ร้อยเอ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูแผนที่ก่อนนะครับผม ครับ แล้วเจอกันนะเพื่อน ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ช่วง ยโสธรมาร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่าตอนนี้สองข้างทางก็จะเป็นข้าวครับข้าวกำลังเหลืองรอการเกี่ยวนะครับผม นี่นะครับ แต่ต้นไม้จะเป็นต้นยูคาลิปนะครับไม่ใช่ต้นยางนะครับ จะ ไม่ค่อยหนาตาต้นไม้จะไม่ค่อยหนาตาช่วงนี้นะครับผม ครับคุณผู้ชมขนาดนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คือผมมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็คือหอโหวดนะครับผมโอ้นี่สูงประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งเมตรนะครับผมนี่นะครับ ผมก็จะขึ้นไปบนหอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับเพื่อจะไปเที่ยวดูนะครับผมผมมาถึงแล้วนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมร้อยเอ็ดครับผมผู้ชมที่นี่ก็คือหอโหวดโหวดก็คือโหวดที่เขาเป่า ดนตรีภาคอีสานนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมใหญ่มากเลยครับผมร้อยเมตรจริงๆครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไปดู จะเดินไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนครับผม ขอไหว้ศาลหลักเมืองก่อนครับ นี่ก็คือบริเวณ ทางโน้นก็เป็นบึง บึง พรานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ เป็นบึงที่ว่าให้คนวิ่ง ไปออกกำลังกายกันนะครับผมนั่นน่ะ นี่นะครับผม อ้าวแล้วศาลหลักเมืองอยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ ผมนี่แหละครับผมหอโหวดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ไปขึ้นไปบนนู้นกันนะครับผม นี่นะครับโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับท่าน เนี่ยลองเดี๋ยวลองไปถามเขาก่อนว่าเนี่ย คุณดูนี่ครับ คุณดูนี่ครับโอ้โหสูงลิบเลยครับผม ครับขณะนี้ผมกำลังจะขึ้นไป ที่ หอโหวดนะครับผม เขาขึ้นกันทางไหนครับเขาขึ้นตรงไหนครับ อันนี้ลงมาแล้วเหรอครับ นี่นะครับผมผมจะขึ้นไปที่นี่นะครับ แล้วผมจะขึ้น ผมจะขึ้น นี่นะครับจะขึ้นไปในลิฟต์ นี่ก็คือภาพบรรยากาศก่อนขึ้นนะครับผมนี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมนี่นะครับคุณผู้ชมที่เราที่เราบอกว่าเราจะขึ้นมา ที่เราบอกว่าเราจะขึ้นมานี่นะครับผมนี่ครับเนี่ยนี่คือที่ผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับเนี่ยเห็นปะ นี่นะครับนี่คือบึงบึงพระพรานชัย นี่นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับนี่นะครับผม แล้วตรงนู้นก็เป็นพระองค์ใหญ่ ใหญ่มากๆเลยครับเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลยครับจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ธรรมดาจริงๆครับผม โอ้โหดูนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้ครับผม แล้วก็เราก็จะเห็นรอบเมืองของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเนี่ย ผมว่า ผมว่าหอมันหารนี่ผมว่า ผมว่า จะเตี้ยกว่านี้นะ เนี่ยนะครับผม เป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับเขาเรียกหอโหวด นี่นะครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับจะเห็นทิวทัศน์เมืองเขาเนี่ยนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้า สามสิบห้าชั้นครับทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับ ครับคุณผู้ชมผมก็ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่หอโหวดตรงนู้นนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะออกเดินทางไป กา กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผม ครับสาระศาลหลักเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับเขาตั้งอยู่บริเวณกลางน้ำบึงพลับพลาชัยเนี่ยนะครับบึงพานชัยเนี่ยนะครับผม ตั้งอยู่บริเวณกลางบึงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่กลางบึง บึงแม่น้ำเนี่ยนะครับผม เนี่ยครับ บึงนี่จะล้อมรอบไปยันนู้นนู่นเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับหอโหวดนี่นะครับ นี่นะครับคือจังหวัดร้อยเอ็ด สุดยอดครับร้อยเอ็ด เจ๋งสุดๆครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมผมก็ได้ขี่
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายจากสี่แยก
ขี่รถรอบ บึงบึงบึงพานชัยเนี่ยนะครับผม
สุขภาพเวชกรรมทางด้านซ้ายไปยังเขตวรา
เนี่ยนะครับผมก็เลยลองมาขี่รถเล่นดู
ซ้ายจากสี่แยกคลินิกสุขภาพเวชกรรมทางด้านซ้ายไปยังเขตวรานุชแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
เนี่ยนะครับ ลอง ลองขี่ชมดูนี่นะครับสักรอบหนึ่งนะครับผม
หกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนไพลคลา
เนี่ยครับ เป็นสวนใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม พูดง่ายๆว่า ก็รู้สึกว้าวเลยครับผมมาที่นี่ครับผม เพราะว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้สึกว้าวเท่าไหร่มาที่นี่มันเหมือนมีอะไร ดึงดูดนะครับผม รู้สึกว้าวเลยครับผมเพราะว่า บึงก็สวยแล้วก็มีหอโหวดให้ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์อย่างเงี้ยครับผม มันก็มีอะไรน่าสนใจอะครับผม เนี่ยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมจะพาขี่เข้าไป หนึ่งรอบสนามนะครับ นี่นะครับผม แล้วเราก็จะเดินทางออกจากร้อยเอ็ดไปที่จังหวัดมหาสารคาม จะถึงกาฬสินธุ์ไหมครับวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม นี่นะครับแต่ผมจะออกเดินทางไปแล้วนะครับนี่นะครับผม เป็น เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้เดินทางมาจากเอ่อร้อยเอ็ดนะครับผมผมก็มาถึงเอ่อศาลากลางของจังหวัด เอ่อมหาสารคามแล้วนะครับผม ผมจะเน้นไป ศาลากลางก่อนเอ่อศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าผมไม่รู้จัก ไม่รู้จักทางไม่รู้จักอะไรผมจะ จี พี เอส มาที่ ศาลหลักเมืองก่อนเลยนะครับผมก็ถือว่าผมได้มา ที่นี่แล้วนะครับผมที่จังหวัด ของมหาสารคามแล้วนะครับ นี่นะครับผม ครับผมขณะนี้ผมจักรพันธ์ได้ออกเดินทางจาก มหาสารคาม กำลังจะไปที่กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ผมจะไปนอนอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เส้นกาฬสินธุ์จากมหาสารคามมาสี่สิบกิโลเองครับท่าน ใกล้มากเลยครับแล้วก็ เจริญครับผมกลับมามีร้านค้า มีทุกสิ่งทุกอย่าง เจริญมากเลยครับผม เดี๋ยว อีกไม่ ไม่นานก็จะถึงอ่า กาฬสินธุ์แล้วครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะนอนอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับผม ครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ